สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Thanonpat Home Garden วันนี้เรายังคงกันอยู่ที่แปลงนะคะฝรั่งหงเป่าสือ แต่ว่าวันนี้นะคะที่บ้านสวนเนี่ยที่เก่งอะค่ะได้ลงผลไม้ไว้เนี่ยซึ่งเป็นผลไม้ยืนต้นนะคะเพื่อนๆ แล้วที่เก่งปลูกเนี่ยก็เก่งก็ปลูกไล่เลี่ยไปกับน้องทุเรียนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราก็เป็นสวนผสมเราก็เอาผลไม้ค่ะมาลงอะค่ะ วันนี้การที่เก่งลงเป็นผลไม้ยืนต้นนะเก่งก็จะเลือกผลไม้ค่ะที่มันแบบว่า ตลาดอะค่ะที่เขาอะ ทำการที่แบบว่าลูกค้าติดเนาะเก่งก็จะเลือกผลไม้ที่เก่งชอบกิน ซึ่งก็จะมีหลากหลายมากเลยนะเพื่อนๆมันก็จะมีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะซึ่งวันนี้การเติบโตค่ะของผลไม้แต่ละประเภทเนี่ยค่ะที่เก่งลงไว้เนี่ยเก่งก็จะลงแบบว่า ผลไม้ที่แบบว่ามันหากินแล้วแบบ มันอร่อยอะต้นนี้นะคะ เรียกว่ามะปรางหวานนะคะ มะปรางหวานต้นนี้ค่ะ เนี่ย มันก็เติบโตนะคะเพื่อนๆลำต้นก็น้องก็เพิ่งจะแบบว่าฟื้นตัวมา เพราะว่าเขาจะโดนพายุลูกเห็บเนาะช่วงฤดูร้อนนั่นนะคะเพื่อนๆแล้วลำต้นของเขาก็จะค่อยๆเนี่ยโตไปเรื่อยๆ ซึ่งเก่งลงไว้มะปรางหวานต้นนี้ค่ะ ลูกขนาดจะเท่าไข่เนาะแต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นหรอกว่าตอนที่เขาจะออกลูกมาเนี่ยเป็นยังไง แต่มีอยู่ต้นหนึ่งเพื่อนๆ เขาออกดอกแล้วเนี่ยเพิ่งออกดอกปีนี้ปีแรกค่ะ ต้นนี้นะคะ ก็เป็นมะปรางที่เก่งกำลังเล่าอยู่นี่แหละ เนี่ยแต่ว่าเขาออกดอกเพื่อนๆเห็นไหม นี่ดอกของเขานะ ซึ่งออกปีนี้ปีแรกเนี่ยดอก ค่ะ เก่งก็เลยมาเดินดูนะคะ มาเดินดูแล้วก็หมั่นสังเกตนะคะ นี่ดอกของมะปรางค่ะ เขาออกมาก็หลายยอดอยู่นะ เนี่ยหนึ่ง สองอุ้ยหลายยอดอยู่เพื่อนๆ <laughs> รีบๆโตนะน้องค่ะ เก่งดีใจนะ นี่ ผลไม้ออกดอกดีใจค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เขาออกดอกแล้วซีกนี้ทั้งซีกเลยเนี่ย มะปรางหวาน ค่ะ โอเค น้องมะปรางเนาะ แล้วก็ มะพร้าว ค่ะไหนเห็นไหมมะพร้าวเก่งก็ลงเป็นแนวไปเลย มะพร้าวนะคะ เก่งก็ยังลงเพิ่มเรื่อยๆนี่ก็ลงใหม่เพิ่งลงเนาะ ต้นมะพร้าวนี่เพิ่งลงใหม่เนาะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีอีก นี่ก็มะพร้าวลงเป็นแนวไปเลย อันนั้นคือน้ำเนาะ เวลาช่วงน้ำมาเนี่ยเขาจะมาจากเส้นนู้น มาจากป่า น้ำป่านะคะ มาจากภูเขา นี่ก็มะพร้าวซึ่งปลูกเป็นแนวไปเลยเพื่อนๆนี่ เก่งปลูกเป็นแนวไปนี่แหละค่ะ นี่เนาะ มะพร้าวน้องมะพร้าวปลูกเป็นแนวไปเลย วันนี้อาจจะรกๆหน่อยเนาะดูแลไม่ค่อยทั่วถึง ค่ะ นี่ก็มะพร้าวนะคะ มะพร้าวทั้งหมดนี่แหละ ลงเป็นแนวไปเลย อันนี้น้ำ อันนี้กล้วยหอมเพื่อนๆดูสิ อันนี้คือกล้วยหอมทองนะ สายพันธุ์นะ นนทบุรีเก่งสั่งมาจากเมืองนนท์เพื่อนๆ เห็นไหมต้นเขาก็จะเก่งเอามาลงเนี่ย หน่อแค่ปิ่มๆแค่เนี้ย เวลาเอามาลงเนี่ยเขาก็เติบโตนี่ อันนี้กล้วยหอมทอง เอามาลงต้นขนาดนี้ แล้วมันก็เริ่มแตกยอด นี่ค่ะกล้วยหอมทอง ปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงเนาะเพื่อนๆ แล้วนี่เป็นแนวน้ำนะ แนวน้ำ ซึ่งเวลาช่วงหน้าฝนนะน้ำค่ะเขาก็จะไหลมาจากที่สูง ไหลมาจากที่สูงนี่เป็นแนวเป็นคลอง มันก็กินหน้าดินไป นี่หน้าดินค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็เสียหน้าดินไป แต่เดี๋ยววันหน้าค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาใช้ประโยชน์ตรงนี้กัน แล้วก็นี่ก็จะเป็นน้องทุเรียนค่ะ อายุก็หลากหลายกันไปเนาะ เพราะว่าปลูกไว้สลับไปเรื่อยๆ เนี่ยต้นนี้นะคะ อันนี้เป็นน้องทุเรียนหมอนทองค่ะ ซึ่งเราลงเอาไว้การเติบโต แล้วก็การใบของเขาก็แทงยอดออกมาอยู่นะคะ ระยะใบทุเรียนเนี่ยก็อย่างที่เก่งบอกค่ะ เราสังเกตง่ายๆเลย ระยะของใบทุเรียนก็จะมีด้วยกัน 6 ระยะ ระยะที่ 1 ก็จะแทงยอด ระยะที่ 2 ก็จะเป็นใบดาบ ระยะที่ 3 ก็จะเป็นใบอ่อน ระยะที่ 4 ก็จะเป็นเพสลาด ระยะที่ 5 ก็เป็นใบเหลือง ระยะที่ 6 ก็ทิ้งใบ เพราะฉะนั้นเราอะค่ะจะสังเกตใบทุเรียนเนี่ยได้ทั้งหมด 6 ระยะดูตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใบอะค่ะ ถ้าเราให้อาหารทางใบเขาก็จะแบบว่าใบเขียวมันเนาะโอเค อันนี้น้องทุเรียนเนาะค่ะ นั่นก็น้องทุเรียนนะคะ แล้วก็แนวนี้ก็จะเป็นแนวมะพร้าว ซึ่งเป็นแนวเขตนี่นะคะ เก่งไม่กั้นไม่ได้กั้นรั้วนะคะ เพราะว่าปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกเพื่อนๆ โอ้โหหญ้ารกพันเท้าจังเลยแม่ โอ้โหหญ้าค่ะ โอเค ไปต่อ นี่น้องทุเรียน1 ขวบ 1 เดือน ปลูกใหม่นะคะ ต้นนี้เป็นน้องทุเรียนค่ะ อายุก็ประมาณ 1 เดือน ซึ่งเก่งเพิ่งลง นี่ต้นนี้แต่ก็โออยู่นะค่ะ โออยู่ค่ะ ฉีดนะคะเขาเรียกว่าน้ำหมักประยุกต์พร้อมโต เก่งก็จะฉีดอยู่ที่ประมาณ 20 วัน 20 วันครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็นี่เป็นแนวมะพร้าวทั้งหมดเลยนู่นแนวมะพร้าวเอาแนวมะพร้าวไป เดี๋ยวเรามาดูนะคะส้มโอทับทิมสยาม ต้นนี้เรียกว่า ส้มโอทับทิมสยาม ต้นนี้นะคะ ส้มโอตัวนี้ค่ะ เก่งก็นำพามาปลูกเนาะปลูก2ต้น แต่ว่าอีก1ต้นนะคะดูแลไม่ทั่วถึงเนาะเพื่อนๆเดี่ยงไปละอันนี้เหลืออีกต้นหนึ่งแล้วเก่งก็ ว่า เอามาลงเพิ่มอยู่แต่เดี๋ยวรอดูนะคะว่าถ้าเราดูแลทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยลงเพิ่มกันเพราะว่าเราเอาต้นนี้ค่ะเป็นประสบการณ์เนาะเพื่อนๆแต่ว่าเก่งก็สั่งอะค่ะ ส้มโอขาวแตงกวานะคะขาวแตงกวามาลงนะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็ค่อยๆนะคะเอาพวกนี้ค่ะเป็นตำราเนาะแล้วก็จะได้เรียนรู้ว่าถ้าเราปลูกต้นต่อไปเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงเขาแบบไหน โอเค นี่นะคะทับทิม ส้มโอทับทิมนะคะ ทับทิมสยามนี่นะคะลำไยต้นนี้เรียกว่าลำไยพวงทองซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่เนาะสายพันธุ์ใหม่เก่งลงไว้2ต้นนี่ลำไยพวงทอง ค่ะ ลำไยพวงทองก็จะมีอยู่2ต้นเพื่อนๆนี่2ต้นนี้นะคะเรียกว่าลำไยพวงทองซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ ต้นนี้นะคะลำไยพวงทองก็จะปลูกได้ประมาณสัก ปีครึ่งเพื่อนๆปีครึ่งนะคะแล้วก็รสชาติของลำไยพวงทองเนี่ยเขาบอกว่าลูกจะใหญ่ เนื้อจะแน่นหวานกรอบ เนื้อแห้งนะคะเนื้อแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็รอเขาอะค่ะออกลูกแต่เขาเคยออกมาให้เก่งได้ชิมครั้งหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆเนื้อก็กรอบอยู่แหละแต่ว่าเขาเพิ่งออกใหม่ไงเดี๋ยวเรารอดูอะค่ะว่ารอบต่อไปเนี่ยเขาจะออกมาเนี่ยเนื้อมันจะสมบูรณ์กว่านี้เพราะว่าถ้ารอบแรกออกมานะเพื่อนๆมันอาจจะไม่สมบูรณ์หรอกทุกอย่างแหละผลไม้ออกมารอบแรกอะยังไม่สมบูรณ์เราต้องรอต้นเขาอะค่ะสมบูรณ์เนาะเพื่อนๆแล้วเราค่อยมาอัปเดตกันว่าถ้าเกิดเขาออกมาแล้วออกดอกอะมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาลงให้ดูเนาะเพื่อนๆแบ่งปันความรู้กันนะคะ ไปต่อนะคะ นี่มะพร้าว ค่ะ แล้วก็นี่เป็นเวิ้งน้ำเนาะนี่ก็เป็นอีกเวิ้งหนึ่งนะคะเวิ้งหนึ่งนี่ ซึ่งน้ำมันจะล้อมรอบเป็นวงกลมเลย น้ำอะค่ะเขาจะล้อมอะเพราะว่าที่ที่เก่งอะค่ะสวนเก่งเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆลักษณะเหมือนแบบ บ้านนะคะบ้านที่เก่งปลูกจะเป็นหลังเต่า แล้วส่วนบริเวณเลยบ้านมา มันก็จะค่อยๆ slope ลง เหมือนอยู่บนเนินนะคะบ้านอยู่บนเนินเนาะถมสูงขึ้นมานิดนึงมันเป็นเนินเวลาน้ำมาน้ำล้อมรอบเพราะว่าคลองเนี่ยค่ะมันเป็นคลองระบายน้ำมันจะล้อมรอบวิ่งเป็นวงกลมอย่างเงี้ย ค่ะแล้วที่มันจะ slope ลงอย่างนี้แล้วน้ำมันก็จะวิ่งผ่านไปปุ๊บผ่านสวนเก่งอะค่ะน้ำป่าไหลหลากเพราะฉะนั้นเก่งจะเห็นน้ำอะค่ะไหลหลากอะค่ะมาจากบนที่ยอดดอยเก่งจะเห็นทุกปีเพราะฉะนั้นนะคะมันเป็นความโชคดีนะคะที่เก่งอะค่ะได้มา ครอบครองที่แปลงนี้ซึ่งที่แปลงนี้เนี่ยเขาก็จะอยู่แบบเป็นเนินแล้วก็มีน้ำ เป็นวงกลมอย่างนี้น้ำมาก็ไหลมาอย่างนี้นะคะแล้วก็จะผ่านนะคะที่สวนเนี่ยลงนะคะลงเพื่อที่จะระบายสู่คลอง นี่น้ำก็ยังเหลืออยู่นะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ค่ะคลองเนาะน้ำเนาะมันกินหน้าดินที่เก่งไป กินเข้าไป แม่ กินซะเยอะเลย แทบจะเป็นอุโมงค์เลยเนาะเพื่อนๆดูสิ ยังกับอุโมงค์ใต้ดิน หรือว่าเอาถ้ำดีเนาะนี่กินเข้าไปเยอะเลยเพื่อนค่ะ มันกินทุกปีอะค่ะ มันกินหน้าดินทุกปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะที่อะค่ะ แล้วก็เสาเนี่ยที่ปักหลักอยู่เนี่ย เสาก็จะร่วงไปอยู่ในน้ำแล้วนะคะ เพื่อนๆโอเค ไม่เป็นไร เอาเก็บไว้เนาะ <laughs> เอาเก็บไว้ดูนี่ นี่นะคะ น้ำป่ามามันก็จะซัดอย่างนี้ เป็นน้ำนี่ลึกอยู่ เอาไว้ดูเนาะ มาต่อนะคะ นี่ทุเรียนเนาะ น้องทุเรียนนั่นก็จะทุเรียนนะคะ ทุเรียน ทุเรียนนะคะนี่บริเวณนี้ทุเรียน เก่งก็จะปลูกระยะห่างเนาะเพื่อนๆ ในระยะห่างเนี่ยเก่งก็จะแทรกไปด้วยนะคะพืชพี่เลี้ยงอย่างช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นทุเรียนเห็นไหม ทุเรียนแล้วก็นู่นระยะห่าง ส่วนตรงกลางเก่งจะแทรกไปด้วยฝรั่ง อันนี้ฝรั่งนะเพื่อนๆ เรียกว่า หงจ้วนสือ นี่ต้นนี้นะคะ หงจ้วนสือ ซึ่งเขาอะค่ะ ไม่นานนะคะ ไม่นานเหมือนหงเป่าสือเขาว่าค่ะ3 เดือน เก่งก็จะรอดูว่า3 เดือนต้นเขาจะเติบโตแค่ไหน แต่นี่เพิ่งปลูกได้เดือนเดียวอยู่ อันนี้ฝรั่งปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงขั้นกลางไว้ นี่นะคะ แล้วก็ทุเรียนปลูกระยะห่าง เดี๋ยวค่อยเอาฝรั่งมาแทรก เพราะว่าฝรั่งอะค่ะ ไม่พอต่อผู้บริโภคอยู่ ดูแลไม่ไหวอะ นี่น้องทุเรียน น้องทุเรียน ต้นนี้นะคะ ปลูกใหม่อยู่ เนี่ยค่ะ ยอดนะคะ แทงดีมาก ยอดแทงดีมากเห็นไหมยอดอะค่ะ ถ้าทุเรียนนะคะ เขาจะรอดเนี่ย ให้สังเกตที่ระยะใบ อย่างที่บอกว่าระยะใบเนี่ย เก่งจะดูอยู่ทั้งหมดมี6ระยะ ระยะแทงยอด ระยะ เนี่ยใบดาบ แล้วก็ ใบอ่อน แล้วก็เพสลาด แล้วก็ใบเหลือง แล้วก็ใบแก่6ระยะ อ้าวทีนี้นะคะ ก็จะมาดูฝรั่งกัน ซึ่งฝรั่งเนี่ย ซึ่งเก่งปลูกไว้เนี่ย เป็นแปลง นี่นะคะ ฝรั่ง แล้วเก่งก็ให้อาหารทางใบนะคะ เรียกว่าพร้อมโต น้ำหมักประยุกต์บวกกับนะคะ สารปรับปรุงนะคะ เขาเรียกว่าสารปรับปรุงเนาะทางดินก็ได้นะคะ หรือใส่น้ำฉีดพ่นก็ได้ เรียกว่าฮิวมิกตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นสารเพิ่มนะคะ ปรับปรุงคุณภาพของ รสชาติฝรั่งด้วย เห็นไหมออกเยอะแยะเลย นี่นะคะ ออกเกสรแล้ว เกสรผสมเกสรเนาะแล้วก็ทุกกิ่งเลยเห็นไหม หงเป่าสือนี่เขาขยันออกลูกมาก น่ารักมากน้องหงค่ะ ออกให้เพียงพอต่อผู้บริโภคนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าที่สั่งจองไว้ เอาให้ไม่ทันจริงๆ เพราะเก่งอะต้องดูขนาดด้วย แล้วเดี๋ยวเก่งทำอะค่ะ รอบนี้ค่ะ ทยอยส่งให้แน่นอน หนึ่งกิ่งเนี่ยออกอยู่ประมาณเนี่ยเกือบ20 ลูกเพื่อนๆ ดู แต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาเนี่ยจะทิ้งลูกเนี่ย แล้วเขาจะเหลือให้เราห่อเนี่ยเยอะไหม เราไม่รู้นะคะ ต้องดูไปเรื่อยๆ นี่หนึ่งกิ่งดูสิคะ หนึ่งกิ่งเยอะมาก เยอะมากจริงๆ เนี่ยเห็นปะ เยอะจริงเลย เนี่ย เยอะค่ะ หนึ่งกิ่งนี่เยอะนะ ดู แล้วค่อยมาเดินเช็คกันแบบนี้ค่ะ ว่าเขาจะเหลือให้เราห่อไหมนะ โอเค นี่ อันนี้คือฝรั่งนะคะ หงเป่าสือ นางพญาไส้แดง หงเป่าสือ นี่หนึ่งกิ่งออกเยอะจริงๆ เยอะไปหมดเลยค่ะ ดกนะ แต่ว่าเขาก็ปีนี้เป็นปีที่2อย่างที่เก่งบอกอะว่าเขาสมบูรณ์ขึ้นต้นสมบูรณ์ กิ่งสมบูรณ์ ผลสมบูรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าความสมบูรณ์นะคะมันสมบูรณ์แล้วก็เราสามารถควบคุมขนาด เราก็จะได้รู้ว่าไซส์ A เนี่ยขนาดก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ขนาดประมาณนี้นะ แล้วก็3ลูกอะค่ะไซส์ A เนี่ย3ลูกก็กิโลแล้ว ถ้าทำให้ได้3ลูกกิโลอะค่ะ พอดีเลยเพื่อนๆ อันนี้คือขนาดมาตรฐานของหงเป่าสืออายุ 90 วัน แล้วก็ขนาดรองลงมานะคะ ก็เป็นขนาดแบบว่าย่อมลงมา อาจจะได้ประมาณ4ลูกนะคะ4ลูก1กิโลเขาเรียกว่าไซส์อะค่ะรองลงมาหรือเรียกว่าไซส์ผสมก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาไซส์เกรด A อย่างเงี้ยก็จะได้อยู่ที่3ลูกพอดีเลยนะคะ แล้วก็ไซส์รองลงมาก็จะได้อยู่ประมาณ3ผลถึง4ผลพอดีนะคะ เพื่อนๆดูแล้วแบบว่าสมกับราคาค่ะเพื่อนๆรสชาติก็หวานคุ้มได้ ทีนี้เก่งถึงบอกว่าปีนี้ค่ะ เป็นปีที่เก่งอะค่ะ ได้เก็บเกี่ยวนะคะ ข้อมูลแล้วก็การที่เราอะค่ะ ได้ดูแลแล้วก็ดูแลขนาด แล้วก็ดูแลรสชาติได้แน่นอน เดี๋ยวก็ค่อยทยอยนะคะ ส่งให้เขานะคะ ลูกค้าที่ pre-order ค่อยๆตัดส่งแล้วก็ทักไปบอก นี่เห็นไหมเฮ้ยมาแรงไปไปไปนี่นะคะ ดก โอเคเพื่อนๆ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะ เก่งก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่นะคะ ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกับ Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขค่ะ แล้วก็เพื่อนๆดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก่งด้วย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ